ในหนังในละครก็จะเห็นความจบบริบูรณ์ โดยการที่พระเอกกับนางเอกแต่งงาน มีความสุข แม่นบ่ แต่ว่าในชีวิตจริงอะ มันเกิดขึ้นหลังจากที่เฮาเรียนจบ ไปหางานทำ เกิดขึ้นหลังจากที่เฮาแต่งงาน มีชีวิต มีครอบครัว หลังจากแต่งงานนั่นแหละครับ คือชีวิตจริง ในชีวิตคนเฮานะ มันจะมีหลายๆ มิติ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน สุขภาพ ท่องเที่ยว ครอบครัว เฮาเนี่ย ถ้าบ่ศึกษาหาความรู้ เฮาก็จะเหมือนเดินถอยหลังอะ เหมือนล้าหลัง ผมเองมีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศ กลับมาพอมีเงินทุนจักหน่อย ก็มาขายของออนไลน์ ขายแจ่วบองแซ่บลืมตาย ทำธุรกิจเล็กๆ น้อยๆ พอได้จุนเจือ แต่ก็บ่ถึงกับร่ำรวยนะครับ พอกลับไปบ้านแต่ละทีเนี่ย จะบ่ค่อยมีหมู่ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่วางแผนนั่นก็คือ เฮาทำงานหน่อย แต่ว่าได้ปริมาณ ได้ผลลัพธ์ที่หลายนะครับ ผมก็ศึกษาในการเทรด ศึกษาในการเบิ่งอสังหาริมทรัพย์ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำมาแล้วได้ผลที่สุด แล้วก็ง่าย แทบจะบ่ได้ลงทุนเลย มีแค่ลงทุนอย่างเดียวคือมือถือ ทุกคนมีมือถืออยู่แล้วแม่นบ่ เฮาก็ถ่ายคลิปลงโซเชียล TikTok ก็มีปักค่านายหน้า ปักตะกร้าสินค้า ก็ได้ค่าขายสินค้า ขายของออนไลน์ก็ได้นะ ได้ผู้ติดตามทางเพจ เฮาก็ขายของนะครับ ได้ค่าโฆษณา มีค่าโฆษณาให้ คลิปหนึ่งก็มันเบิ่งได้ยาวๆ เบิ่งได้หลายเดือนหลายปีนะครับ หลายๆ คนก็ร่ำรวยได้ ถ้าผู้ใดอยากเริ่มต้นเกี่ยวกับเฮ็ดแบบ passive income หรือมีรายได้ยาวๆ สิ่งที่คนใหม่บ่ฮู้ก็คือเฮ็ดแนวใด บ่ฮู้ว่าจะเริ่มต้นแบบไหนนะครับ ผมมีหนังสือเล่มหนึ่งที่มาแนะนำคือเงินมาง่ายๆ นะครับ ของอาจารย์วรัชภพ รัตนามวงศ์นะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ สอนตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่เปิดบัญชีจนถึงคิดคอนเทนต์ จนจบเลยมันต่อไป ถ้าผู้ใดอยากฮู้ มีสอนแม้กระทั่งแบบสแกน QR code เข้าไปเลย หนังสือเล่มนี้ครับ 200 กว่าบาทนะครับ สามารถซื้อได้ในมุมตะกร้านะครับ คลิกมุมซ้ายมือของเฮาเลย สิ่งที่จะแนะนำก็คือทำต่อเนื่อง ทำไปเรื่อยๆ ทำจนกว่าสำเร็จ จั่งใดก็แล้วแต่นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์สำหรับคลิปนี้นำแน่เด้อนะครับ ถ้าผู้ใดมีปัญหาสนใจเกี่ยวกับการทำคลิปหรือการทำคอนเทนต์ การทำโซเชียลนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ เดี๋ยวผมจะทยอยมาตอบเด้อครับเด้อ